แนะนำแม็กยางที่เป็นแม็กยางสำหรับใช้งาน COSMIS เป็น ADV1 สี Black Chrome 16 นิ้วกว้าง 10 นิ้วลบ 44 ใส่ออกมาแล้วเนี่ยล้นประมาณไหน เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู เราทำไปค่อนข้างหลายคันแล้ว ทั้งในส่วนตัวอย่างที่เป็นขนาดยก 2 นิ้ว แล้วก็ยก 4 นิ้ว คือสเปคเนี้ย 2 นิ้วเนี่ยถามว่ายกได้ไหม หลายคนกังวลต้องตอบว่ายกได้สำหรับลบ 44 ยางที่แนะนำในกรณียก 2 นิ้ว ก็แนะนำเป็น 285 75 16 เป็นของ Arevo RT 285 เนี่ยสามารถยก 2 ได้เลย ใช้งานได้เลย พอใส่ออกมาแล้วเนี่ยในส่วนของเรื่องความกว้างกับ 285 กับตัวแม็กที่กว้าง 10 นิ้วเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน สามารถใส่ได้ทรงสวยๆสำหรับ 2 นิ้วแน่นตับใช้งานได้ อีกสเปคหนึ่งก็คือจะเป็น 315 75 16 MT 764 ของ Maxxis ตัวนี้ผ้าใบ 10 ชั้น เหมาะสำหรับรถที่ใส่ชุดยก 4 นิ้วถึง 6 นิ้ว ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าพอ Maxxis เนี่ยใส่กับ 16 ลบ 44 แล้วเป็นยังไง ตัวลบ 44 ของ COSMIS เนี่ยมีให้เลือกหลายลาย ก็เดี๋ยวขึ้น insert ไว้ให้นะครับ ใส่ออกมาหน้าตาเป็นยังไงติดตามชมกันครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่มั่นใจว่าลบ 44 เนี่ยสามารถใส่กับรถที่เป็นความสูง 2 นิ้วได้ไหมแนะนำนะครับ Gazzy 4x4 เราทำได้ครับ ในการใส่ลบ 44 กับยางในลักษณะ 285 ในกรณียก 2 นิ้วเนี่ยเก็บซุ้มนิดนึง เราก็ดูแลให้ประมาณนี้นะครับที่ Gazzy 4x4 ขอบคุณครับ
Come alive, ain't a sneak, ain't a, ain't a, ain't a.